สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมนะคะ สวนนะคะ เล็กๆน้อยๆสวนครัวนะคะ บนบ้านนะคะ แล้วก็มาชมธรรมชาตินะคะ บนบ้านนะคะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ แต่ไม่ตกแรงเท่าไหร่นะคะ เราก็จะปลูกพืชสวนครัวนี่เราถางหญ้าออกไปหมดแล้วนะคะ ที่มันขึ้นนะคะ เราก็จะลง นี่ต้นมะขามเทศนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะเราเอาเม็ดมันร่วงไปแล้วมันก็ขึ้นง่ายนะคะ แต่ไม่มีที่ลงนะคะ เมื่อไหร่จะกลับต่างจังหวัดก็จะเอาไปเอาต้นมะขามเทศนี่ไปลงนะคะเขาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ ก็เอามาชมนะคะ นี่นะคะ เสียงนกนะคะ มาร้องจัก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 เลยนะคะ ก็มาชมไปนะชมแบบ กว้างๆนะคะ ธรรมชาติบนบ้านก็ทำให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะไอ้นี่ก็เราก็มาพรวนดินด้วยนะคะเนี่ย ที่พรวนดินนะคะแล้วก็หมักดินเอาไว้นะคะ เพื่อจะเอามาเป็นปุ๋ยนะคะ อันไหนที่ไม่ดีเราก็ตัดนะคะพรวนดินใหม่นะคะ ก็จะลงใหม่ให้มันโล่งๆไปอันนี้ต้นมะขามเทศมันขึ้นเยอะจังนะคะ ใบโหระพานะคะ ก็มีนะคะเราก็ลง เราจะไปซื้อมาใหม่ค่ะเมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างล่างเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูต้นมะละกอนะคะ ขึ้นเอียงไปนะคะ ขึ้นอยู่บนบ้านนะคะ อยู่บนบ้านนะคะ นี่แหละค่ะคือว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เหมือนนะที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ทุกๆ การปลูกพืชสวนครัวบนบ้านนะคะ ถึงบ้านเราจะมีเนื้อที่ไม่เยอะ มีเนื้อที่น้อยนะคะ เราก็ปลูก พืชเอาไว้ทานนะคะ แม้กระทั่ง ตะไคร้นะคะ โหระพาใบกะเพรานะคะ เราก็ปลูกนะคะ ว่านหางจระเข้ก็มีนะคะ อันนี้น้องเต่านะคะ อยู่ในนี้นะคะ ให้อาหารเขานะคะ เห็นไหมคะ เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เราปิดกันด้วยนี่นะคะ กลัวว่าตัวอะไรจะมาทำน้องเต่าเรานะคะ นี่นะคะ ดูเผินๆนะคะ เราก็ให้มาชมมานั่งพูดนะคะ อันนี้เราก็หมักดินเอาไว้นะคะ อันนี้คือน้ำหมักนะคะ น้ำหมักที่ว่าเอารดต้นไม้เอาผลผักพืชผลไม้นะคะ นี่น้ำหมักเอาไว้นะคะ นี่น้ำหมักนะคะ น้ำหมักค่ะ ถ้าเขาละลายตัวเขาจะกลายเป็นวุ้นนะ แล้วเราเอามาเชื้อนี่เอามารดต้นไม้ผสมน้ำเปล่านะคะ ดีมากเลยนะ ต้นไม้จะขึ้นงามนะคะ เราหมักไว้เยอะนะคะ หมักทั้งดินอะไรนะคะ เพราะเราอยู่บนบ้านนะคะ เราก็ มาปลูกพืชสวนครัวบนบ้านนะคะ นี่เราพรวนดินเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ ให้เขานะคะ โตนะคะผักบุ้งแล้วก็มียาวไปนี่เลยนะคะอยู่บนโบกนะคะนี่ผักบุ้งอยู่บนโบกนี่ต้นมะขามนะคะอันนั้นต้นดอกใน เพิ่งจะลงดอกแครไปนะคะ ดอกแครเตี้ยนะคะพันเตี้ยนะคะอันนั้นตะไคร้นะคะก็ลงแซมไปนะคะมันก็ยังมีประโยชน์นะคะแล้วนี้เรายังไม่ได้ตัดต้นไทรเราก็จะตกแต่งให้ดีเนาะตกแต่งให้ดีค่ะอันนี้เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะทำด้วยใจที่มีความสุขนะกับธรรมชาติที่เรา ทำนะคะก็เหมือนสมัยเดี๋ยวเล่าเรื่องเลยนะคะก็จะมีเล่าเรื่องนะคะสมัยก่อนนะคะก็มีหมู่บ้านอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะเขามีเนื้อที่นะคะอยู่หลังวัดนะ หลวงตาก็ให้ที่ไว้ทำมาหากินเพราะว่าเป็นคนที่ยากจนนะเขามีที่อยู่นิดนึงนะคะเขาก็ ปลูก ผัก ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะคะในเนื้อที่ตารางไม่เท่าไหร่เองนะก็ปลูกได้หลายๆอย่างนะคะหลายๆอย่างนะคะก็เป็นที่อุดมสมบูรณ์นะคะพระท่านให้อยู่เพราะว่าพระท่านบอกว่าสงสารเป็นคนขยันนะคะเวลาวันพระทีนะคะครอบครัวนี้ก็จะทำอาหารจากผักนะคะผลไม้ที่เขาปลูกนะคะในเนื้อที่ของวัดที่วัดบอกว่าให้อยู่นะคะให้อยู่แบบตลอดชีวิตนะคะก็ความที่ว่าเขามีความรู้คุณนะคะต่อวัดต่อหลวงพ่อเวลางาน วันพระทีเขาก็จะทำกับข้าวนะคะเอามาถวายหรือวันพระมาทำบุญแล้วก็ใส่บาตรทุกวันนะคะไอ้นี่คือว่าความกตัญญูนะคะ ต่อวัดนะคะที่มาให้ที่อยู่อาศัยนี่ค่ะเขาพูดถึงว่า ถ้าเรามีความกตัญญูนะคะ ต่อทุกๆคน นะคะต่อทุกๆคนนะคะความกตัญญูนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือทำอะไรก็รุ่งเรืองไปด้วยนะคะอันนี้ก็พูดไปด้วยนะคะท้องฟ้าก็ยังมืดๆใช่ไหมนั่นน่ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดเราต้องเดินหานะคะ นี่นะ ท้องฟ้าก็มืดๆนะคะดูต้นมะพร้าวก็อยู่ข้างล่างนะคะเราก็มาพรวนดินนะคะที่พรวนดินเอามาพรวนข้างบนนะคะเป็นไอ้นี่นะคะเป็นจอบเป็นอะไรเนี่ย มันก็หนักสำหรับเราเนาะ ผู้ชายจะเป็นส่วนแต่ที่ นี่นะคะมาจับเอาไว้นะคะ เอาบ้านหลังนู้นนะคะ อันนี้มีปล่องไฟนะคะเพราะเขาทำอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาจะทำแบบว่าให้ควันขึ้นไปข้างบน นี่ค่ะ เป็นโรงงานค่ะ แต่ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะเขาไม่มีกลิ่นอะไรมานะไม่มีกลิ่นไหนไม่มีกลิ่นไหม้นะคะ เขาแบบว่าพยายามให้ขึ้นข้างบน แต่ว่าถ้ามีหลายๆที่ก็ไม่ดีเนาะทำแบบนี้ นี่ค่ะต้นไม้นะคะพูดคุยไปด้วยเนาะนี่ความกตัญญูรู้คุณนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต่อทุกๆคนด้วยนะคะอันนี้จะลงนะคะต้นมะพร้าวอะเห็นไหม ต้นมะพร้าวนะคะนี่ มันอยู่ในโอ่งมังกรแล้วถ้ามองที่สูงไปนะคะมันก็จะมีต้นไม้นะคะ ออกมาจากต้นมะพร้าวค่ะ เราไม่มีที่เราไม่มีดิน เราก็ต้องใช้ล้อรถบ้างอะไรบ้างนะคะ ปลูกไปแล้วก็ดูธรรมชาติบนบ้านของเรานะคะเนี่ยมะละกอต้นนี้นะคะใครว่ามีลูกไม่มีลูกค่ะ มีแต่ใบลูกไม่มี ไม่เข้าใจไม่มีลูก ถ้ามีมันก็ดีเนาะก็ได้เก็บเกี่ยว คุณก็ออกแต่ใบมาให้ฉันนะคะ ฉันก็ไม่ได้กินลูกของคุณแต่เราก็ยังรักว่าพอใหญ่ปุ๊บก็เป็นร่มนะคะร่มแบบว่าไม่ให้แดดมันร้อนนะคะ ลงอยู่ข้างล่างใช่ไหมนี่แหละค่ะ การที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ให้ต้องมีจุดมุ่งหมายนะคะ ปลูกพืชสวนครัวเพื่อการเราขึ้นมาผ่อนคลายดูต้นไม้ที่เราปลูกตอนนี้เราพรวนดินอยู่นะคะต้นไม้ก็อันไหนที่มัน ไม่ดีนะคะที่มันอย่าง ใบกะเพรานะคะมันแห้งนะคะเราก็ต้องเด็ดเขาออกนะคะแล้วเราก็จะลงดินใหม่นะคะตอนนี้เราหมักดินเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะเอามาลงตรงนี้นะคะ ไม่มากไม่น้อยเนาะก็ยังดีนะคะ นี่นะคะต้นไม้ อันนั้นนะคะเป็นต้นไม้ใหญ่ มันอยู่ในโฟมนะคะขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ มันมีนี่นะคะเห็นไหมคะ ว่าธงชาติจะไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะคะมันสีมันซีดง่าย ยังไม่ได้ ไปเอามาเลยค่ะ นี่นะคะต้นของเรานะ ดูไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยนะคะ การผ่อนคลายนะคะ กับธรรมชาติมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ผ่อนคลายฝนก็ตก นี่เราก็ปลูกต้นไม้นี่ แม่กวนอิมนะ ปลูกในกระถาง เราจะเดี๋ยวต้องไปซื้อเมล็ดนะคะ เมล็ดไป เมล็ด ใบตำลึง ไม่ใช่ใบตำลึงตำลึงมันขึ้นเยอะแล้วนะคะ ใบโหระพา ใบแมงลักแมงลักค่ะแมงลักนะคะ เราก็จะไปซื้อใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะให้ทุกคนได้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะช่วงนี้ นะคะบรรยากาศเราใช้โฟมนะคะโฟมนะคะเขาทิ้งแล้วนะคะ มันห่อหุ้มได้เยอะเนาะโฟม อันนั้นต้นไทรยังไม่ตกแต่งนะคะต้องไปตัดใบไม้ออกไม่ให้เขาสูงไป พอสูงปุ๊บมันจะไปพันสายไฟนะคะไม่เหมือนบ้านนู้นนะคะเขาไม่มานะคะเราเคยไปบอกแล้วนะคะต้องมีเจ้าของบ้านแล้วก็ถึงจะ ให้เจ้าของบ้านนี่เพราะเขาเข้าไปในบ้านไม่ได้มันผิดกฎนะคะผิดกฎ บ้านดีๆก็ทุบก็พังเลย นี่แล้วก็ไม่มีช่างเนาะ พาชมบรรยากาศนะคะหมู่บ้านนะคะ นะท้องฟ้ายังมืดมืดมัวมัวเขาบอกพายุเข้า นี่นะคะพายุเข้า นกก็ยังอยู่บนละในรังนะ อยู่นะคะ เหมือนนกกำลังบินเนาะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลย นะคะ โอ้นี่ผักบุ้งยาวไปขนาดนี้ไอ้นี่ต้น มะขามเทศค่ะ ต้นมะขามเทศนะคะ ค่ะก็ชมไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะอากาศตอนนี้ชอบอากาศแบบนี้นะมันทำให้เราหายใจสะดวกนะคะ ไม่เหนื่อยง่ายถ้าอากาศร้อนเนี่ยเราจะเหนื่อยง่ายมากค่ะ นี่นะคะเรามาชมบรรยากาศข้างบนบ้านแล้วกันเนาะ ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะนี่สวนครัวบนบ้านธรรมชาติบนบ้านใครเครียดมาผ่อนคลายก็มาปลูกต้นไม้กันนะคะถึงบ้านจะไม่มีเนื้อที่เยอะเราก็ปลูกได้ค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยจ้า ไปแล้วนะคะ